ฟะอูซีกุมบิตักวัลลอฮ์ พี่น้องผู้ที่มีอีมานที่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ ผมขอสั่งเสียแต่ตัวของผมและก็พี่น้องทั้งหลายนั้นให้มีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์ตะอาลา อัลลอฮ์บอกว่า ยะอัยยูฮัลลซีนะอามานุตตะกุลลอฮะวะกูลูกอลันซะดีดา โอ้บรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลาย นะครับขอให้พวกท่านทั้งหลายนั้นได้มีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์วะกูลูกอลันซะดีดาและพวกท่านทั้งหลายนั้นจงพูด นะครับด้วยกับคำพูดที่เที่ยงตรง นั่นหมายถึงว่าการพูดด้วยกับการที่เราอีมานต่ออัลลอฮ์นั้นเป็นการบ่งชี้ถึงบุคคลหนึ่งที่เขานั้นมีอีมาน และปฏิบัติในสิ่งที่เป็นความดี อัลลอฮ์บอกว่ายุสลิฮละกุมอะมาละกุมวะยักฟิรละกุมซุนูบะกุม นะครับใครก็ตามที่อีมานและยำเกรงต่ออัลลอฮ์ แล้วก็พูดในคำพูดที่ดีนะครับที่มีอีมาน มาจากหัวใจของเขานั้น อัลลอฮ์ตะอาลาก็จะ ปรับปรุงแก้ไข การงานของพวกเขาอัลลอฮ์ตะอาลาจะตอบรับ คุณงามความดีของพวกเขา และอัลลอฮ์ตะอาลาก็จะอภัยโทษบาปของพวกเขานะครับบาปของพวกท่านทั้งหลายอัลลอฮ์บอกว่าวะมัยยุติอิลลาฮะวะรอซูละฮ์ฟะกอดฟาซะฟาวซันอาซีมาใครก็ตามที่เชื่อฟังอัลลอฮ์และรอซูลุลลอฮ์แล้วแน่นอนนี่คือชัยชนะอันยิ่งใหญ่ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกกับบรรดาผู้ศรัทธาและผู้ที่ยำเกรงต่ออัลลอฮ์พี่น้องครับ ขอให้ตัวของผมและพี่น้องทั้งหลายนั้นได้สรรเสริญต่ออัลลอฮ์ให้มากๆขอบคุณต่ออัลลอฮ์ให้มากๆที่ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลายังให้โอกาสกับเรา ในการใช้ชีวิต โดยเฉพาะอย่างยิ่งอีกวันสองวันที่เรานั้นจะได้เข้าสู่ในช่วงเวลาอันประเสริฐนั่นก็คือการเข้าสู่ ช่วงสิบวันของเดือนซุลฮิจญะฮ์นะครับเป็นช่วงเวลาที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวถึงความประเสริฐมากมาย และมีสุนนะห์แบบฉบับของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้ปฏิบัติเอาไว้ฉะนั้นพี่น้องครับประการแรกเลยก็คือความประเสริฐของ เดือนซุลฮิจญะฮ์ โดยเฉพาะในช่วงสิบวันแรก ประการที่หนึ่งนะครับอัลลอฮ์ตะอาลาเนี่ยได้สาบานเอาไว้ในซูเราะห์อัลฟัจรอัลลอฮ์บอกว่าวัลฟัจรวะลายาลิลอัชร อัลลอฮ์ได้สาบานในยามรุ่งอรุณ และในสิบคืน ท่านอิบนุอับบาสบอกว่าสิบคืนนี้หมายถึงสิบวันของเดือนซุลฮิจญะฮ์สิบวันแรกนะครับแล้วก็ความประเสริฐต่อมานั้นหมายถึงว่า เป็นช่วงเวลาที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะครับได้ปฏิบัติคุณงามความดีอย่างมากมาย และเป็นช่วงเวลาที่อัลลอฮฺตะอาลานั้นได้ กล่าวกำชับให้บรรดาผู้ศรัทธานั้นได้ลำลึกถึงอัลลอฮ์อย่างมากมายอัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวไว้ในซูเราะตุลฮัจญ์บอกว่าวะยัซกุรุสมัลลอฮิฟีอายามินมะลูมาต และพวกท่านทั้งหลายนั้นนะครับจงรำลึกพระนามของอัลลอฮ์รำลึกถึง ชื่อของอัลลอฮ์นะครับโดยการกล่าว คุณลักษณะของอัลลอฮ์นะครับในวันที่รู้กัน ฟีอายามิมมะลูมาตท่านอิบนุอับบาสบอกว่าวันที่รู้กันนั้นหมายถึง ช่วงสิบวันแรกของเดือนซุลฮิจญะฮ์ และประการต่อมาพี่น้องกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวยืนยันว่าสิบวันแรกนั้นเป็นวันที่ดีที่สุดในดุนยานี้ หะดีษบทหนึ่งจากท่านอับดุลลาห์อิบนุอับบาส รอฎิยัลลอฮุอันฮุมาได้กล่าวว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พูดว่า มามินอายามินอามัลุสซอลิฮ์ฟีฮาอะฮับบุอิลัลลอฮิมินฮาซิฮิลอายาม นะครับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พูดถึงความประเสริฐของช่วงสิบวัน ในเดือนซุลฮิจญะฮ์นบีบอกว่าไม่มีวันใด ที่จะประเสริฐ หากว่าเราทำคุณงามความดีซึ่งเป็นที่รักนะที่อัลลอฮ์ นอกจากสิบวันแรกของเดือนซุลฮิจญะฮ์ และบรรดาซอฮาบะห์เนี่ย ได้กล่าวถามท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่ากอลูยารอซูลุลลอฮ์วะลาจิฮาดุฟีซะบีลิลลาห์ ถึงแม้ว่าจะเป็นการสู้รบการออกรบ ในหนทางของอัลลอฮ์เนี่ย สิ่งเหล่านี้มันไม่สามารถที่จะเทียบเท่าคุณงามความดีในช่วงสิบวันของเดือนซุลฮิจญะฮ์กันนั้นหรือ บรรดาซอฮาบะห์ถามท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านนบีก็บอกว่าวะลาจิฮาดุฟีซะบีลิลลาห์ การญิฮาดก็ไม่สามารถที่จะเทียบเท่ากับบุคคลหนึ่งที่เขาทำคุณงามความดีในช่วงสิบวันของเดือนซุลฮิจญะฮ์ แต่จะมีประเภทหนึ่ง ที่จะมีความประเสริฐกว่ามีความดีกว่า นั่นหมายถึงว่าบุคคลหนึ่งอิลลารอจุลุนคอรจะบินัฟซีวะมาลีฟะลัมยัรญะมินซาลิกะบิชัยนบีบอกว่าบุคคลหนึ่งที่เขานั้นมีความประเสริฐกว่า กับอีกบุคคลหนึ่งที่เขาทำคุณงามความดีในช่วงสิบวันของเดือนซุลฮิจญะฮ์ นั่นคือการเขาออกไปสู้รบ พร้อมกับชีวิตของเขาทรัพย์สินของเขาแล้วเขาไม่ได้กลับมา หมายถึงว่าเขานั้นถูกฆ่า หรือว่าถูกยึดทรัพย์ถูกจับเป็นเฉลยนี่แหละครับคือบุคคลประเภทเดียวที่ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตอบกับบรรดาซอฮาบะห์บอกว่า นี่คือบุคคลที่ดีกว่ากับบุคคลหนึ่งที่เขาทำความดี ฉะนั้นแสดงว่าหะดีษบทนี้เป็นการบ่งชี้ถึงความประเสริฐและความสำคัญของสิบวันแรกในเดือนซุลฮิจญะฮ์ ประการต่อมาพี่น้องครับ ในช่วงสิบวันแรกของเดือนซุลฮิจญะฮ์นั้น มีวันหนึ่งที่มีความสำคัญนั่นก็คือวันอาราฟะห์ นะครับในช่วงสิบวันแรกของเดือนซุลฮิจญะฮ์นั้น จะมีวันอาราฟะห์ ในช่วงสิบวันแรกของเดือนมุฮัรรัมจะมีวันอาชูรอ และในช่วงสิบวันสุดท้ายของเดือนรอมฎอนก็จะมีค่ำคืนไลลาตุลกอดร์ ฉะนั้นบรรดาซะลัฟ ท่านอุสมานอันนะฮดีได้กล่าวว่าบรรดาชาวซะลัฟนั้นต่างให้ความสำคัญในช่วงสิบวันของเดือน ต่างๆโดยเฉพาะเดือนมุฮัรรัม เดือนซุลฮิจญะฮ์และก็เดือนรอมฎอนในช่วงท้ายของเดือนรอมฎอนฉะนั้นพี่น้องครับ และความประเสริฐต่อมานั่นก็คือว่า วันอาราฟะห์นั้นมีความสำคัญอย่างไร แน่นอนพี่น้องครับหนึ่งในความสำคัญของวันอาราฟะห์นั่นก็คือการถือศีลอด แต่ หะดีษบทหนึ่งจากท่านหญิงอาอิชะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮา ได้กล่าวว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่ามามินยอมินอักซะรมินอัยยุติกัลลอฮุฟีอับดันมินันนาร์มินยอมิลอาราฟะห์ ท่านหญิงอาอิชะห์บอกว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พูดถึงความประเสริฐของวันอาราฟะห์ ไม่มีวันใด ที่อัลลอฮฺตะอาลานั้นจะปลดปล่อยบ่าวของพระองค์ให้รอดพ้นจากไฟนรกมากที่สุด นอกจากวันอาราฟะห์ วันที่บรรดาคนฮุจญาต ที่ได้เดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์จะต้องเดินทาง ไปอยู่ที่ทุ่งอาราฟะห์ เพื่อที่จะไปขอดุอาไปขอคำวิงวอนขออภัยโทษขอความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาฉะนั้นวันอาราฟะห์สำหรับคนที่เดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์นั้นเป็นหลักสำคัญ หากว่าเขาพลาดวันอาราฟะห์แสดงว่าฮัจญ์ของเขาใช้ไม่ได้ เพราะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพูดว่าอัลฮัจญุลอาราฟะห์ การทำฮัจญ์คือที่อาราฟะห์ที่การไปหยุดยืนณทุ่งอาราฟะห์ในวันนั้นวันที่เก้าของของเดือนซุลฮิจญะฮ์ และอีกประการหนึ่งพี่น้องครับ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยังบอกต่ออีกว่าวะอินนะฮูลายะดนูซุมมะยุบาฮีบิฮุมุลมะลาอิกะฮ์ ฟะยะกูลูมาอาราดะฮาอุลา พี่น้องครับในวันอาราฟะห์เนี่ยบรรดาคนฮุจญาตที่ได้ไปเดินทาง ไปอยู่ที่ทุ่งอาราฟะห์เนี่ย อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะเรียกมาลาอิกะห์ มาลาอิกะห์ที่อยู่ในชั้นฟ้าทั้งหมด และเอาบรรดาคนฮุจญาตบรรดาผู้ศรัทธาที่อยู่ที่ทุ่งอาราฟะห์นี่เอามาอวดกับ บรรดามาลาอิกะห์ และอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะพูดกับบรรดามาลาอิกะห์บอกว่ามาอาราดะฮาอุลา พวกเขามาเพื่ออะไรเขาพวกเขาต้องการอะไร พวกเขามาในสภาพที่อะไรครับในหะดีษบทหนึ่งบอกว่าในช่วงเย็นของวันอาราฟะห์เนี่ย อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะลงมาและจะกล่าวกับมาลาอิกะห์ในชั้นฟ้าทั้งหมด นะครับในช่วงเย็นของวันอาราฟะห์วันที่เก้านั้นอัลลอฮ์บอกว่าอุงซุรู อิลาอับดีอิลาอิบาดี อาตูนี นะครับอัลลอฮ์บอกว่าอุงซุรูอิลาอิบาดีอาตูนีชุอซัลกุบรอ อัลลอฮ์บอกว่าจงมองไปยังบ่าวของฉัน ที่เขานั้นมาในสภาพที่ผมพระผมเนี่ยยุ่งเหยิงนะครับมีฝุ่นเต็มตัว มาในสภาพที่ต้องการที่จะให้ได้รับการอภัยโทษจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องครับนี่คือความประเสริฐของวันที่เก้าวันอาราฟะห์และเช่นเดียวกันพี่น้องครับในวัน ที่สิบทั้งหมดนั้นยังมีวันเชือด ท่านอับดุลลอฮ์อิบนุกุรนะครับได้กล่าวว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พูดว่าอะซามุลอัยยามอินดัลลอฮ์ยอมุนนะฮ์ ซุมมะยอมุลกุรนะครับวันที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะที่อัลลอฮ์คือวันเชือดก็คือวันอีด นะครับแล้วก็ซุมมะยอมุลกุร นะครับหมายถึงว่า บรรดาวันต่างๆที่บรรดาคนฮัจญีทั้งหลายนั้น ค้างแรมที่มีนาส่วนพวกเรานั้นก็ทำการเชือดวันที่สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามนะครับในก็เรียกว่าอัยยามุตตัชรีกนั่นเอง และแน่นอนนะครับความประเสริฐต่อมาก็คือ ท่านอิหม่ามอิบนุฮะญัรเนี่ยได้อธิบายไว้ว่า หนึ่งในประการสำคัญที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าเป็นวันที่อัลลอฮฺนั้นรักยิ่งก็คือ ในช่วงสิบวันแรกของเดือนซุลฮิจญะฮ์เนี่ยมัน เป็นวันที่ บรรดาอิบาดะห์ต่างๆได้มาบรรจบกันไม่ว่าจะเป็นการเชือดการละหมาดการกล่าวตักบีรโดยเฉพาะประการสุดท้ายในหลักการอิสลามคือการประกอบพิธีฮัจญ์นั่นเองนี่คือเป็นที่มาและสาเหตุ ที่พูดถึงความประเสริฐในช่วงสิบวันแรกของเดือนซุลฮิจญะฮ์ ฉะนั้นพี่น้องครับและอามัลอิบาดะห์อะไรบ้างที่เราสามารถที่จะปฏิบัติได้ อันเนื่องมาจากว่าเรานั้นไม่สามารถที่จะเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์นะครับก็ยังมีอามัลอิบาดะห์เป็นซุนนะห์ ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมประการแรกคือการละหมาดพี่น้องครับ ไม่ว่าจะเป็นการละหมาดฟัรดูการละหมาดซุนนะห์ ท่านเชคอิสลามอิบนุตัยมียะห์บอกว่าการทำอิบาดะห์อะไรก็ตามที่อยู่ในช่วงเวลาที่มีความประเสริฐมันก็จะทวีคูณยิ่งขึ้น นะครับเราละหมาดช่วงสิบวันแรกในเดือนซุลฮิจญะฮ์นั้นดีกว่าการละหมาดณเวลาอื่นๆที่ไม่มีความประเสริฐฉะนั้นนะครับท่านซอบานรอฎิยัลลอฮุอันฮุได้กล่าวว่า อะลัยกะบิท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พูดว่าอะลัยกะบิกัสเราะติสสุญูดนะครับพวกท่านทั้งหลายจงละหมาดให้มาก นะครับฟะอินนะกะลาตัสจุดุลิลลาฮิซัจดะอิลลารอฟะอะกะอิลัยฮิบิฮาดะรจะวะฮัตตะอันกะบิฮาคอตีอะ นะครับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพูดว่าไม่มีการสุญูดครั้งใดนะครับการสุญูดหนึ่งครั้งเนี่ยอัลเลาะห์ตะอาลาก็จะยกเกียรติ และก็อัลเลาะห์ตะอาลาก็จะลบล้างความผิดให้กับบุคคลนั้น นะครับนอกจากการละหมาดแล้วก็ยังส่งเสริมที่จะให้เราถือศีลอด นะครับตั้งแต่วันแรกเลย นะครับจนถึงวันที่เก้า และก็เจาะจงเน้นย้ำในวันอาราฟะห์นะครับเพราะว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้กล่าวถึงความประเสริฐของการถือศีลอดในวันอาราฟะห์นะครับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถูกถามถึงภาคผลความประเสริฐของการถือศีลอดในวันอาราฟะห์นบีบอกว่าอะห์ตะซิบุอะลัลลอฮิอายุกัฟฟิรัสซะนะอัลลติกับละวะซะนะอัลลติบะดะ ฉะนั้นพี่น้องถือศีลอดหนึ่งวันในวันอาราฟะห์พี่น้องจะได้ผลบุญถึงสองปีนั่นหมายความว่านบีบอกว่าฉันคาดหวังที่จะให้อัลลอฮ์นั้นลบล้างความผิด ก่อนหน้านี้หนึ่งปีและหลังจากนี้คือปีที่จะมาถึงหนึ่งปีนะครับหากว่าเราถือศีลอดนะครับเรามีความผิดเล็กๆน้อยๆอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะลบล้างความผิดให้กับเรา นะครับแต่หากว่าเราไม่มีความผิดเนี่ย ท่านอิหม่ามมะวัรดีบอกว่าอัลลอฮฺก็จะเพิ่มพูนความดีให้กับเรา นะครับถึงสองปีด้วยกันนะครับนี่ก็คือความประเสริฐท่านอิหม่ามุนนะวะวีเราะฮิมุลลอฮ์บอกว่า ส่งเสริม อย่างมากเลยที่จะให้ เรานั้นถือศีลอดในช่วงสิบนะครับในช่วงสิบวันแรกของเดือนซุลฮิจญะฮ์ก็คือตั้งแต่วันที่หนึ่ง นะครับถึงวันที่เก้า และประการต่อมานะครับอิบาดะห์ที่เราจะทำได้ในช่วงสิบวันก็คือการกล่าวคำสรรเสริญนะครับเพราะว่าอัลลอฮ์บอกว่าวะยัซกุรุสมัลลอฮิฟีอายามิมะลูมาตจงกล่าวพระนามของอัลลอฮ์ให้มากในวันที่รู้กันก็คือช่วงสิบวันแรก นะครับแล้วก็ท่านอับดุลลอฮ์บินอุมัรรอฎิยัลลอฮุอันฮุมาได้บอกว่า ไม่มีวันใด ที่จะยิ่งใหญ่ไปกว่าช่วงสิบวันแรกของเดือนซุลฮิจญะฮ์ นะครับและท่าน อับดุลลอฮ์บินอุมัรได้กล่าวว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพูดว่า ฟะอักซิรูฟีฮินนะมินัตตะฮลีนวัตตักบีรวัตตะฮมีน นะครับให้กล่าวสรรเสริญกล่าวซุบฮานัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลลาห์ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์อัลลอฮุอักบัรให้มาก ในช่วง สิบวันแรกของเดือนซุลฮิจญะฮ์นะครับฉะนั้นนะครับในประการสุดท้ายประการต่อมาก็คือ สำหรับพี่น้องที่ทำกุรบาน นะครับ พี่น้องที่มีเจตนาและก็พี่น้องที่มีความสามารถนะครับเป็นสุนนะห์มุอักกะดะห์ที่ส่งเสริมนะครับให้เขาเหล่านั้นได้ปฏิบัติตามสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในการเชือดกุรบานนะครับสิ่งที่สำคัญในการเชือดกุรบานเพื่อการใกล้ชิดต่ออัลลอฮ์สร้างความยำเกรงต่ออัลลอฮ์นะครับและก็เพื่อที่จะให้เป็นอาหารกับคนยากจนและคนเดือดร้อนนะครับประการสำคัญสำหรับคนที่เชือดกุรบานนั้นก็คือจะต้องงดละเว้นจากการตัดผมตัดเล็บเมื่อเขาทราบข่าวการเห็นเดือน ของเดือนซุลฮิจญะฮ์นะครับท่านหญิงอุมมุสลามะห์ รอฎิยัลลอฮุอันฮาได้กล่าวว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พูดว่ามันกานะละฮูซิบฮุนยัซบะอุฮูฟะอิซาอุฮิลลัลฮิลาลุซิลฮิจญะฮ์ นะครับ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าใครก็ตามที่มีสัตว์กุรบานนะครับมีอุตฮิยะห์ที่เราเรียกกันเนี่ย นะครับแล้วเขาจะเชือดเนี่ย เมื่อทราบข่าวการเห็นจันเสี้ยว นะครับทราบข่าวการเห็นจันเสี้ยวเนี่ย ของเดือนซุลฮิจญะฮ์เนี่ย ฟะลายะคุซันนะมินชะริฮิวะลามินอัสฟาริฮิ นะครับนบีบอกว่าพวกเจ้าทั้งหลายอย่าได้ตัดผมตัดเล็บ นะครับอย่าได้ตัดผมตัดเล็บนะครับนี่เป็นข้อห้ามสำหรับพี่น้องที่จะทำกุรบาน นะครับฮัตตายุดะฮิยาจนกว่าเขานั้นจะทำการเชือดสัตว์ตัวนั้นที่เขาทำ นะครับนี่ก็เป็นข้อ ห้ามสำหรับบรรดาคนที่จะทำกุรบันนะครับและก็อีกหะดีษหนึ่งท่านหญิงอุมมุสลามะก็ยังรายงานว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า อิซาดะคอละติลอัชวะอาราดะอะฮัดุกุมอัยยุดฮิยะฟะลายะมัสมินชะมินชะอริฮิวะบะชะริฮิชัยอา นบีกล่าวว่า เมื่อเข้าสู่ช่วงสิบวันแรกของเดือนซุลฮิจญะฮ์พี่น้องทราบข่าว นะครับค่ำคืนของการเห็นจันทร์เสี้ยวของเดือนซุลฮิจญะฮ์แล้วเนี่ย คนหนึ่งคนใดก็ตามที่มีเจตนาที่จะทำกุรบาน ก็อย่าได้แตะต้องนั่นหมายถึงว่าอย่าได้ตัด นะครับ เส้นผมหรือว่าขนที่อยู่บนเรือนร่างนะครับอันนี้ก็เป็นข้อห้ามนะครับเน้นย้ำกับบรรดาพี่น้องที่จะทำกุรบานนะครับก็ขอดุอาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราทั้งหลายนั้นได้ปฏิบัติตามสุนนะห์ของท่านนบีไม่ว่าจะเป็นการละหมาด นะครับการขอดุอา แล้วก็การถือศีลอดในวันอาราฟะห์และพี่น้องที่มีความสามารถในด้านทรัพย์ก็ส่งเสริมที่จะให้เขาเหล่านั้นได้ปฏิบัติตามสุนนะห์ของท่านนบีในการทำฮุดดียะห์เพื่อแจกจ่ายให้กับคนยากจนและสร้างความยำเกรงต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา